3 ราศีฮะดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะฮะไม่มีฮะเบาได้เบานะครับ safe ได้ safe นะครับเพราะว่า 3 ราศีนี่นะต้องเรียกว่ามันไปเด่นเรื่องอื่นนะฮะแทนในวันดังกล่าวนี้นะครับเดี๋ยวได้บอกว่าเด่นเรื่องอะไรบ้างนะว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจครับในช่วงเดือนนี้บ้างนะฮะแต่ว่าวันดังกล่าวอาทิตย์นะฮะโชคลาภมันจะฝืนมากๆครับมันจะฝืดๆหน่อยนะครับโอเคนะฮะแต่ไม่ได้ห้ามไม่ให้ซื้อนะฮะซื้อได้ตามปกตินะครับเรียกว่าทำอะไรได้ทำไปเลยนะครับอย่าไปใส่ใจมากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าแบบต้องลงเยอะหรือถ้า จำเป็นนะครับก็โอเคตามสะดวกนะฮะผมก็เลยบอกว่าถ้าลงเยอะมันจะเหนื่อยเยอะนะครับหรือว่ามันจะเสียหายเยอะมากกว่านะครับแต่ถ้าแบบ ลงทั่วๆไปพอได้อยู่นะฮะโอเคครับมาราศีแรกครับที่ ต้องระวังพิเศษนะครับคือ ราศีตุลนะครับ คนราศีตุลครับวันดังกล่าวเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะฮะไม่ได้เรียนดวงแต่พอจะฟังคร่าวๆได้นะครับ เรื่องแรกคือดาวโชคลาภนะฮะคือดาวอาทิตย์นะครับ โคจรอยู่ในเรือนศัตรูนะฮะโชคลาภไปอยู่ในบ้านศัตรู มันก็เหมือนกับเอ๊ะมันชื่อมันก็ไม่ค่อยเพราะนะฉะนั้นแปลว่าอาจจะถูกหลอกถูกโกง ถ้าเป็นดวงทั่วไปนะหรือว่าอาจจะคำนวณผิดนะ หรือว่าเรื่องโชคบางทีมันอาจจะ ไม่มีนะครับง่ายๆคือโชคลาภมันจะยากเป็นพิเศษนะครับในช่วงวันดังกล่าวนี้นะครับดาวการเงินดาวอังคารนะฮะโคจรไม่ได้สวยงามนะครับดาวอังคารโคจรในเรือนดาวพุธนะครับหลักๆเลยเนี่ย มันเรียกว่ามันฝืนๆนะครับผมไม่เรียกว่ามันไม่ได้โชคเลย ได้เป็นศูนย์เลยนะฮะบางทีมันฝืนๆคือ อาจจะเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาหรืออาจจะเป็นโชคเรื่องอื่นแทน หรือมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้พอสมควรนะครับเนี่ยเรียกว่าโอกาสที่จะได้มันไม่มากนักโอกาสเสียมันสูงกว่าเยอะเลยนะครับผมก็เลย ติดหนึ่งในโผ ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องระวังนะครับเบาได้เบานะฮะไม่ได้ห้ามนะครับและสำคัญคือมันมีเรื่องดีๆนะชาวราศีตุลครับในช่วงดังกล่าวนี้ ในวันดังกล่าวนะมีดวงการได้ซื้อของถูกใจได้ของที่อยากได้มานาน หรือหมุนเงินได้ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองก็จะแก้ปัญหาได้ใครทำงานในช่วงดังกล่าวนี้ ก็เรียกว่าเป็นวันที่มีข่าวดีๆ มีเรื่องเฮงๆให้ได้ชื่นใจได้อย่างที่บอกว่าได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้ซื้อของที่อยากเจอได้กินของอร่อยยกตัวอย่างนะว่าอะไรที่มันมีความสุขแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีกิจกรรม ที่แตกต่างกันนะฮะฉะนั้นชาวราศีตุลครับ ในช่วงนี้นะครับคิดอ่านประการใดนะครับ ก็เรียกว่าทำได้หลายเรื่อง ยกเว้นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือการลงทุนนะครับบางคนลงทุนด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเสี่ยงโชคอย่างเดียวครับบางคนลงทุน เรื่องหุ้นเรื่องเหรียญคริปโตหรือน้ำมันทองคำอะไรก็ตามนะครับในช่วงวันดังกล่าวมันโดนฝืนมากกว่าดาวประจำตัวของเราคือดาวพระศุกร์โคจรตำแหน่งอริหรืออุปสรรคนะครับ แปลว่ามันมีปัญหาจุกจิกให้ รบกวนไม่ให้สบายใจหรือมีปัญหาวุ่นวายนะฮะหรือว่ามีดวงขัดลาภด้วยแหละแถมสำคัญดาวศุกร์โคจรคู่ราหูนะฮะ ภาษาดาวไม่ต้องฟังเอาแค่บทสรุปว่า มันมีอารมณ์อยากมากๆนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวงวดเนี้ย งวดจะถึงนะฮะความรู้สึกมันแบบ อยากถูกหวยอยากรวยนะครับอยากคือมันมีอะไรที่กระตุ้นให้ เราต้องใช้เงินเยอะหรือเราต้อง มีเงินเยอะๆได้แล้วอะไรคือมันจะมีเหตุแบบนี้เพื่อนๆต้องระวังอารมณ์นะ บางทีเพื่อนอาจจะไม่ได้แบบถูกหวยหรือว่าไม่ได้แบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่า จะเกิดแรงกดดัน ที่อยากมีเงินเป็นพิเศษนะครับมากกว่าหลายๆงวดที่ผ่านมา มันก็อาจจะกระตุ้นให้เราลงเยอะมากนะครับ แล้วมันมีโอกาสเสียมากนะครับอะไรแบบนี้ฮะเหมือนกับเพื่อนจะซื้อทีนะครับ20ใบนะฮะยกตัวอย่างนะ20เลขอะไรเงี้ยเอาเร็ว20เลขกันนะฮะ โอกาสที่จะถูกใบเดียวนะครับแล้วก็ไม่มากนักมันมีแต่อีกหลายๆใบมันก็เสียหายเพราะฉะนั้นผมเลยดูโอกาสมันน้อยมากนะครับถ้าดูเปอร์เซ็นต์ของ โอกาสถูกนะครับมันมีแค่ 10-20% นะฮะถ้าดูแบบนี้ฉะนั้น โอกาสเสียมากกว่าได้ผมก็เลยไม่แนะนำให้ซื้อนะครับแต่ถ้าจะซื้อก็โอเคตามสะดวกนะครับโอเคนะฮะจุดเด่นก็คือเรื่องของการได้ของขวัญของรางวัลของที่อยากได้หรือได้ซื้อของถูกใจนะครับมีคนพาไปเที่ยวพาไปทาน อย่างที่2คือมีความสุขกับครอบครัวนะครับวันดังกล่าวเป็นวันที่เหมือนกับได้ไปไหนทำอะไรกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็มีความสุขเป็นพิเศษ ข้อ3นะครับมันเรียกว่าได้ ไปได้กินได้พบได้เจอหรือมีข่าวดีๆบางอย่างที่เราคอยแต่ว่าไม่ใช่ เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับราศีที่2ว่านะครับคือราศีที่ ช่วงนี้ระวังเลี่ยงๆนะฮะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคือราศีมีนนะฮะราศีมีนอยู่ข้างงอนนะครับ ในช่วงดังกล่าวนี้ครับ เรื่องอื่นมันเด่นนะฮะเรื่องงานก็โอเคผู้ใหญ่ก็เมตตานะฮะได้เดินทางไปไหนแล้วก็ มีคน พึ่งพาอาศัยได้นะครับหรือว่ามีคนช่วยเหลืออื่นๆนะครับแต่เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ดาวโชคลาภคือดาวเสาร์นะครับโคจรอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับ แล้วก็ดาวพุธกับวินาศนะฮะการวิเคราะห์ตัวเลขการตัดสินใจวินาศโอ้ชื่อมันไม่ค่อยดีนะ พุธในเรือนดาวราหูด้วยดาวอาทิตย์นะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งวินาศนี่นะครับวินาศ3ดวงเลยนะครับ มันมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดวิเคราะห์ตัวเลขผิดหรือ ในวันดังกล่าวดาวไม่เด่นนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่า อยากรวยอยากมีตังค์อยากถูกมากจะลงมากด้วยแหละนะครับเนี่ยชาวราศีมีนผม เตือนเลยว่ามันจะมีเกณฑ์ใช้เงินในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมากถ้าไม่ยับยั้งนะฮะเหมือนกับเพื่อนๆอาจจะไปได้ตัวเลขอะไรมา หรือฝันอะไรสักอย่างนึงแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนจะถูกนะอะไรเงี้ยคือมันจะโดน ข่าวคราวรอบด้านหรือความรู้สึกนะฮะกระตุ้น ให้อยากลงเงินเยอะๆเพื่อที่จะ ได้รวยไปเลยนะครับแต่ตามความเป็นจริงนะตามดวงมัน เปอร์เซ็นต์มีแค่สัก 10% นะฮะ น้อยกว่า 20 ก็ไปใหญ่เลยนะฮะตอนนี้เกิน 10% ฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงน้อยมากครับโอกาสพลาดตั้ง 90% แต่ถ้าใครที่ 60% ก็ลุ้นนะฮะก็ตามสู้นะฮะเพราะมนุษย์เราเป็นมนุษย์ที่ชอบเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าใครที่แบบเงินเหลือน้อยอันนี้ผมเตือนสำหรับบางท่านที่เงิน เหลือน้อยมากๆนะครับ แล้วกล่าวว่า รวยก็รวยเลยจนก็จนเลยหมดตัวเลยก็มีนะครับไม่ได้ต้องเตือนไว้บางทีอาจจะ เก็บประทังอะไรบางอย่างไว้ได้นะฮะบางคน ขายของสำคัญของมีค่านะฮะเพื่อเอาไป ซื้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเตือนว่า ช่วงนี้อย่าอารมณ์แบบนั้นเลยนะโอกาสเสียมากก็ได้เดี๋ยวมันจะเสียใจนะครับ นี่มันมีจริงๆนะครับเพื่อนๆรู้ว่าแบบ ขายของสำคัญของมีค่าของ ชีวิตเลยนะฮะเพื่อเอาไปลงนะฮะพอได้ตัวเลขเด็ดสุดๆมานะครับ สุดท้าย ศูนย์หมดเลยนะครับมันก็น่าเศร้าใจฉะนั้น ใครที่ราศีมีนนะครับก็เบาได้เบานะฮะ เอาไว้ดูว่าหน้าเขาว่ากันนะครับแต่มันไปเด่นเรื่องงานนะครับในรอบวงรอบของในช่วงดังกล่าวนี้ครับเด่นเรื่องงานคุยเจรจาสำเร็จ มีเรื่องสำคัญที่อยากได้อยากมีหรือว่า จะแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามก็ถือว่าสำเร็จนะครับหรือมีเรื่องให้สบายใจนะครับถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วยเหลือมันมาในเรื่องดีๆในรูปแบบนี้มากกว่าที่ จะเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือลงทุนนะครับฉะนั้นก็เบาได้เบานะแล้วก็ save บางอย่างได้ก็ save นะฮะ จริงๆนะครับในคนราศีมีนเนี่ยเป็นหนึ่งราศีที่ใจสู้นะ แต่ว่าวงรอบของการได้โชคลาภใน วันอาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์นี้มันยังไม่มีนะฮะ หนำซ้ำดาวศุกร์ราหูที่โคจรทับเรานะครับเป็นดาวแห่งความอยากได้ใครมีแบบรุนแรงนะฮะผมเรียกว่ารุนแรงเลยนะ ฉะนั้นการที่มันรุนแรงมันก็โอกาสที่จะ พลาดสูงมาก โอกาสที่จะลงแรงๆหนักๆก็คือ ลงหรือซื้อนะฮะรอบนี้จะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเพื่อนลองดูมีแรงกระตุ้นที่ เราได้ตัวเลขตัวนู้นตัวนี้มาได้ตัวเลขเด็ดสุดๆมาอะไรก็เนี่ยคือมันจะมีแรงกระตุ้นแบบ ข่าว ค่อนข้างชัดเจนมากว่ามันต้องเลขนี้แน่ๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นตัวหลอกนะ ก็เตือนเพราะว่า จะเสียแล้วมัน ย่อยยับเลยแล้วชีวิตแย่เลยอันนี้ต้องระวังแต่ถ้าโอเคเงินเล่นสนุกสนุกแล้วกันหรือว่าเล่นพอ หอมปากหอมคอนะฮะอะไรอย่างงี้นะคือเสียได้ ได้ก็ชื่นใจประมาณนี้ก็ตามสะดวกนะครับแต่ถ้าแบบ หมดเนื้อหมดตัวเลยนี่เสี่ยงนี่เลี่ยงนะครับเลี่ยงเด็ดขาดนะครับโอเคนะให้ความ ไม่มั่นใจว่าซื้อแล้วจะถูกให้นะครับไม่ใช่ให้ความมั่นใจว่าซื้อแล้วถูกนะให้ความไม่มั่นใจ ว่าซื้อแล้วถูกเนี่ยมันยากมากนะครับโอเคไม่ถูกมากกว่า โอเคครับต่อมานะฮะราศีสุดท้ายนะครับเป็นอีกราศีนึงครับที่ มักจะงอนผมนะฮะว่าทำไมเรื่องดีๆไม่เจอเขาเลยเรื่องที่ไม่ดีเจอจังเลยนะฮะ ก็เรียนว่า ช่วงกลางๆกุมภานะฮะ เนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะฮะให้เลยหลัง ลอตเตอรี่ออกก่อนนะครับแล้วจะมีเรื่องดีๆคือราศีกรกฎนะครับเพื่อนๆคนกรกฎนะครับ เอาเรื่องข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะโอ้โหแม่หวยก็ไม่ถูกนะฮะ ข่าวดีเรื่องของงานครับโอ้ว่าไปเดือนนี้พลังงานพิเศษเรื่องงานเด่นแปลว่าจะได้ทำงานพิเศษหรือว่ามีคนนับหน้าถือตามีคน สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา ผู้ใหญ่เมตตา คนพึ่งพาอาศัยได้ จะแก้ปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะแก้ได้ มีคนช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องของการงาน บางทีมีปัญหาเรื่องของเงินทองหรือว่าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ ดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวราหูอยู่ในตำแหน่งสุภะเลยนะฮะมันเด่นในเรื่องของ จะเรียกว่า คนเมตตาไม่พอนะฮะมีอาจจะมีคนให้ของขวัญของรางวัลของพิเศษ นะหรือว่าทำกำไรจากการค้าขายบางเรื่องได้มันเป็นความเหนื่อย หรือโชคมาจากแรงนะครับ เรี่ยวแรงต่างๆที่คิดหรือว่าไอเดียสมองในการแก้ปัญหานะครับแต่แบบเสี่ยงห่วงฟลุกเนี่ย ดาวมันไม่เด่น เรื่องนั้นนะครับนำซ้ำ คนกรกฎครับ ลองนึกภาพดูนะถึงไม่เรียนดวงก็จะทายได้คืออะไรไหมฮะ ดาวเงินทองคือดาวอาทิตย์ โคจรอยู่ไปตำแหน่งมรณะเงินทองโคจรไปอยู่ในหลุมมรณะนะครับเห็นไหมไม่ต้องเรียนดวง เราก็ฟังแล้วพอจะรู้แล้วนะว่าเฮ้ยมีโอกาสเสียนะเงินตกหลุมปุ๊บนะฮะไปลงตกท่อเลยนะฮะตกหลุมมรณะนะครับมันก็มีเกณฑ์เสียเพราะฉะนั้นถ้าลงหนักมันก็เสียหนักนะครับลงเบาๆก็เสียเบาๆนะฮะลงกลางๆก็ เสีย พอสมควรนะครับดังนั้นนี่คือ เรื่องที่ชาวราศี กรกฎนะครับจะเจอก็คือมีเรื่องของการเสียมากกว่าได้แม้แต่จริงๆนะครับเพื่อนๆลงทุนเรื่องอื่นนะยัง โดนเลยนะ แถมดาวพุธนะครับโคจรมรณะด้วยนะครับดาวพุธบางทีมันเป็นเรื่องของการพูดคุยการสื่อสาร หรือการตัดสินใจไหวพริบการตีโจทย์การตีตัวเลขนะครับ นี่พอตีตัวเลขปุ๊บดาวดังกล่าวนะฮะการคิดวิเคราะห์ต่างๆและการตัดสินใจโคจรตำแหน่ง มรณะนะครับมันก็ จะพลาดได้ง่ายหรือไปตีความผิดนะฮะ เฉียวไว้เฉียวมานะฮะ ซื้อ50ออก51อะไรเงี้ยนะฮะ ซื้อ23ออก32อะไรเงี้ยคือมันจะแบบเจ็บใจด้วยไม่ใช่ว่า มันคนละเรื่องเลยตัวเลขฮะมันเฉียวเจ็บใจนะฮะ มันยิ่งลงเยอะมันเสียดายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเลี่ยงกันหรือเบาได้เบาแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครจะเสี่ยงก็ตามสะดวกเลยนะครับไม่ได้ห้ามการใช้ตังของทุกท่านนะแล้วก็เรื่องดีๆก็มีอย่างนี้คือ เดินทางบ่อยนะครับ มันจะมีอะไรที่เปลี่ยน บรรยากาศรอบข้างเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น แฟนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา แล้วก็ดาวพฤหัสโคจรตำแหน่งโชคลาภนะฮะ มีผู้ใหญ่เมตตา ไอเดียในการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับการงานหรือเรื่องส่วนตัวเด่น มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ โอกาสใหม่ๆเรื่องงาน หรือได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้ทานของอร่อย ได้พบเจอคนที่อยากเจอมานาน หรือได้ซื้อของที่อยากได้มานานคือมันเป็นการช็อปมากกว่าการได้เงินเฉยเลยนะฮะหรือค้าขายขายดีอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันไม่มีนะฮะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเบาได้เบานะครับมันไปเด่นเรื่องงานโฟกัสเรื่องงานหรือโฟกัสเรื่องการเดินทางโฟกัสเรื่องของกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแล้วเราจะมีเรื่องดีๆมากกว่านั้นนะครับโอเคนะฮะก็ขอให้โชคดีในทุกๆเรื่องแล้วกันนะครับ ในวันดังกล่าวถ้าไม่ได้โชคลาภเรื่องของ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้เป็นโชคลาภเรื่องอื่นๆแทนนะฮะขอให้ปัดโชคไปกลายเป็น ตำแหน่งเงินทองเงินพิเศษ เงินเดือนที่สูงขึ้นหรือได้ อะไรดีๆที่เราต้องการแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับโอเคครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันครับสวัสดีครับ